เฮ้อ ใครจะไปช่วยฉันได้บ้างนะ ฉันชื่อเจียงเฉิน อายุ 23 ปี ต้องเบียร์ฮาบินเท่านั้น เป็นเวลา1 ปีแล้วที่ฉันยังคงเดินเตะฝุ่นอยู่
อือฮะอะไรนั่นน่ะ ดาวตกเหรอ ตำนานบอกว่าดาวตกจะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงสินะ มาดูกันว่าจะจริงไหม ขอให้ฉันได้งานดีๆ ฉันจะรับทำงานอย่างจริงจัง ฉันจะทำงานด้วยความขยันและ เลื่อนขั้นไปเป็นผู้จัดการเป็นCEO มีแฟนและก็แต่งงานว้า <laughs> หืม ดาวตกโค้งเหรอช่างหายากจริงๆ เอ๊ะ มันมาทางนี้ อ้า